มาปาดผมไปหนึ่งพึกเนี้ยเดินเข้างานแต่งแล้วจิ้ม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 300,000ไงมีบัญญัติเหรอมีบัญญัติเหรอ
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
เคไงก็สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกับสู่ในเกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะแล้วก็แน่นอนครับวันนี้มาถึงแล้วนะกับตัวละครบุญเติมที่มี passive เล่นใน PVP โอ้โหคือถ้าใครตามผมมานานเนี่ยจะรู้ว่าบุญเติมสีเขียวนะครับเราเคยเล่นใน PVP แล้วและมันก็ตีแรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยบุญเติมตอนนั้นนะครับที่เป็นสีเขียวไม่มี passive ที่สามารถใช้ใน PVP ได้นั่นเองนะแต่ในวันนี้ครับบุญเติมสีแดงมาพร้อมกับ passive สุดยอดนะฮะที่จะเล่นใน PVP ขั้นสูงได้อย่างสุดแรงนั่นก็คือ passive ของน้องนะครับจะเพิ่ม Basic Stat ให้กับตัวละครของน้องเองเนี่ย 12% ตามจำนวนฮีโร่ที่เป็น Ragnarok นั่นเองนะครับตัวอะไรที่แบบซีรีส์ Ragnarok อ่ะคือถ้าเราไปกดฟิลเตอร์ในตอนเลือกตัวละครเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับถ้าเอาตัวพวกนั้นมาเล่นแล้วอยู่บนสนามเนี่ยจะบวกตัวละ 12% นะครับอันนี้ถ้าฝั่งเราเนี่ยใส่3ตัวก็เป็น36ถูกป่ะฝั่งตรงข้ามอีกนะฮะถ้าเผลอแบบหลุดออกมาแบบเป็นบัน Ragnarok มาเพิ่มทีหลังเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะตีโคตรแรงอ่ะ 48% บ้าไปแล้ว <laughs> และนอกเหนือจากนั้นนะครับยังทำการ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะก็คือทำการลด Attack Related Stat แล้วก็ Defense Related Stat นะครับที่เรียกว่าแทบจะลดทุก stat เลยอยู่แล้วนะคือมันเหลือแต่แบบ Recovery Related Stat ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยลด1 turn ตอนเริ่ม turn ของเรานั่นเองนะครับโอ้โหคุณพระแม่งโคตรสุดยอดนอกจากฝั่งนู้นจะตีเบาแล้วเรายังตีแรงอีกนะฮะและ skill แรกของบุญเติมนะครับเป็นตีแบบไม่สนป้องกันนะคือแบบตัวละครที่แบบแน่นๆนะบอกเลยว่าตีแบบทะลุปุโป่งเลยนะฮะ skill ที่2นี่เป็น weak point นะครับคู่กับ passive โอ้คุณพระและตีหมู่โอ้โหโคตรแรงแน่ๆนะครับบอกเลยว่าสุดยอดและทีมนะครับไม่ต้องสงสัยเลยเราจะเอาตัวละครอะไรมาเล่นเนี่ย Ragnarok ทั้งทีมครับ <laughs> และตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือของซิกเกิดนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่เกิดมาคู่กันอยู่แล้วตั้งแต่ในเนื้อเรื่องจนถึงตัวละครในเกมเลยนะคือมันใช้ combo กันเรื่องของ passive ได้ทั้งคู่เลยนะครับก็คือตัวหนึ่งแจก debuff อีกตัวหนึ่งก็ buff ฝั่งเรานะครับซึ่งมันแปลว่าถ้าเราเริ่ม turn มาตาแรกเองเนี่ยเราจะมี buff บนหัว3อันคล้ายๆกับเอาตัวของอาร์เธอร์แดงมาเล่นเลยนะแต่ตัวนี้มันตีแรงกว่าแน่นอนนะไม่ต้องห่วง <laughs> แล้วตัวละครจากสกาดี้เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละคร Ragnarok ที่มีประโยชน์นะครับถ้าเราเจอฝั่งนู้นที่เล่น debuff เหมือนกันเราเองเนี่ยก็จะมี ความสามารถในการลด stat ฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะแล้วก็บันเองก็แน่นอนครับตัว sup ที่จะมา sup ในทุกทีมในปัจจุบันนะเนาะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าตาแรกจะเป็นยังไงนะฮะมากับตาแรกเลยฮะเจอเป็นทีมอ๋อแน่นอนนะครับทีมนี้เราเห็นได้ทั่วไปนะฮะ โอเคครับแต่ว่าดีแอนเราจะตีแรงได้สักแค่ไหนนะครับต้องมาดูกันอีกทีนะแต่ผมว่า โหเราเจอตัวเวล100หมดเลยด้วยนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับผมว่าตัวละครที่น่าจะน่ารำคาญตอนนี้นะ ผมบอกเลย <laughs> ฟาดไปเลยน้องตีบู weak point ครับตีไปซึมโอ้โหเกือบ300,000 <laughs> เดินเข้ามาแล้วจิ้มหนึ่งจึ๊กนะโอ้โหไม่ติดคลีนะน่าเสียดายนะครับ แล้วก็คือเรียบร้อยไปหนึ่งตัวสำหรับตัวอลิสแสงล้มไปนอนเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยถ้าจั่วได้แต่การ์ดตีบูนะผม <laughs> ตีกระจายหมดอะโอ้โหมาอีกใบหนึ่งด้วย โคตรอย่างแรงนะครับ แล้วก็อันนี้ยังโชคดีสำหรับฝั่งเขานะครับที่ไม่ได้ใช้ตัวละครแร็กนาร็อกนะไม่งั้นตัวเราจะตีแรงได้มากกว่านี้อีกนะ โอเคเขาล้างสถานะไปซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เริ่มมาตีหมู่นะครับก็โอเค ก็โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดู stat นะครับว่าตัวละครเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นแค่ไหนนี่ขนาดนับแค่ฝั่งเราอย่างเดียวเนาะ ผมเริ่มกลัวดีแอนละ เราฆ่าดีแอนก่อนได้ไหมนะ <laughs> ค่าโจมตี 33,000 <laughs> คือถ้าเราฆ่าตัวอื่นเราจะดีแอน ulti ถูกไหม ซึ่ง เราจะทำได้ไหมนะ เราตีดีแอนไม่น่าตายนะครับ ถูกปะไม่น่าตายอยู่แล้วนะ เกมมาลด stat ก่อนนะครับแล้วก็ตีหมู่ Wedding Reception แล้วก็ตึ้มว้าย ดีแอนก็ตายได้นี่โอ้โหโคตรแรง โอ้น่าเสียดายเลยครับเมื่อกี้ถ้าแบบว่า หันไปตีดีแอนนี่น่าจะ สมรมสมเขืองอยู่นะ โอเคแต่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่า ulti เขาก็จะไม่ได้ใส่ที่เรานะครับ แต่ข้อเสียเลยคือตอนนี้เราไม่มี debuff ติดหัวทำให้สกาดี้เองตี ได้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะแต่ผมว่า เราทำได้ครับ เราทำได้ครับ เราทำได้ คือ อุ้ยเด้งเลือดผมลืมมอง กระชากสร้อยนะครับหนึ่งที และแน่นอนกระชากสร้อยรอบที่สองกันสอง แล้ว เรียบร้อย โอเค เหลือมากระลองตัวเดียวบนสนามนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าอันติใส่เราก็น่าจะตายสักตัวหนึ่งอยู่ไม่กดด้วย โอเคผมจะไม่พูดคำสาปนะฮะผมพูดไปเดี๋ยวเผื่อมันไม่ใช่ <laughs> โอเค เราก็ จริงๆเรา ใช้อย่างเงี้ย แรงมากๆนะสกาดี้เนี่ยไม่มีใครสร้าง debuff ให้ก็สร้าง debuff เองเนี่ยกระชากสร้อยไปหนึ่งที แล้วก็ตีไปต่อ ซึม ตระ แล้วปิดจบไปปาดาบน้ำแข็งแล้วซึมตระ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
<laughs> คือมันจะไม่มีสคริปต์มันจะตายไปวะ <laughs> ตีแรงๆเลยตีแรงๆเลยมา เคอร์สไตล์เนี่ยเป้งแค่นี้มันก็จบแล้วไงตีอะไรก็ไม่รู้สักอย่างดิ <laughs> ไปตาต่อไปกันนะครับผม มากับตาที่2นะครับเจอเป็นโอ้ทีมโคตรสุดพ่อโคตรแม่ control นะฮะปล่อยไว้ไม่ได้เลยสำหรับเมอร์ลินนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ มา ผมลืมบอกนะของที่ผมใช้สำหรับตัว สกาดี้เนี่ยเลือกป้องกันนะครับตัว2ตัวด้านขวาเนี่ยโจมตี damage cri นะ <laughs> คือแบบ <laughs> ระเบิดไส้ระเบิดพุงให้หมดอะมาโอเคเราเริ่มอย่างแรกนะครับดูด stat มาก่อนนะแล้วใช้ท่าใบตายนะครับ Wedding Reception นะปรึ้ No ตีไม่ตาย <laughs> โอ้น่าเสียดายนะจริงๆถ้าเรา ตีเดี่ยวอีกใบหนึ่งน่าจะตายได้อยู่ เป็นตัวโกเทอร์ที่ใช้ตัวของแจ็คไลท์มาก่อนนะครับ แล้วก็ ตีเดี่ยวมาใส่สกาดี้นะ แล้วจบท้ายด้วย เมอร์ลินนะครับ โอเค คิดว่าไม่น่าใช่คนเนาะอันเนี้ยผมน่าจะพูดได้เต็มปากใช่ไหม <laughs> อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะเราปาดโกเทอร์แทบจะตายเลยนะเพราะนั้นนะปาดอย่างเงี้ยตายแน่นอนเนาะแล้วเราก็หวดไปตรงกลางอีกทีนึงแล้วก็หวดไปอีกนะครับ Wedding Reception นะตีไปหนึ่งปื๊ด301,000โคตรแรง โอ้โหแล้วเมอร์ลินเลือดเด้งเกินนี่ ไม่ตายอีกเหรอ มาเดินเข้าทางแล้วจิ้มไปหนึ่งจื้อ <laughs> ถ้าเราเจอบอทก็จะจบง่ายหน่อยนะสำหรับทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่า damage ทะลักทลายมากถ้าจั่วการ์ด Wedding Reception ได้2ใบใน turn แรกเนี่ย มีโอกาสล้างทีมได้อยู่เหมือนกันนะถ้าเขาใส่เซตโจมตีแบบป้องกันโจมตีป้องกันหรือโจมตี damage cri มาเนี่ยผมบอกเลย ไม่น่ารอดนะฮะ โอเคเราก็ตีบวกไปตรงๆอย่างนี้นี่ครับ แล้วก็กระชากสร้อยหนึ่งทีพร้อมกับปาน้ำแข็งไปหนึ่งเฮือก มาคือเอ๊ะ เหลือทำไม <laughs> อ่ะ ปาดาบน้ำแข็งไปใส่บันนะครับนี่แล้วก็บันเนี่ยเป็นตัวละครแล็กนาล็อกนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัว stat ของน้องบุญเติมนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่า stat บนหัวน่าจะไม่เท่ากับตอนแรกแล้วเนาะเพราะว่า ด้วย skill ของ ซิเกิดนะครับที่ทำให้เรามี buff 3อันอยู่บนหัวเนาะ แต่ก็ยังพอเติมได้อยู่เนาะมาดู stat 35,000 36,000ด้วยซ้ำเนี่ยโอ้โห นี่สองใบนี่สองใบอุ้ยเอาให้เต็มที่ป่ะต้องลด stat ก่อน แล้วเดี๋ยวดูนะมันคือ skill หมู่นะทุกคนอย่าลืมนะครับจำไว้ในหัวมันคือ skill หมู่แต่เราเอามาตีเดียว โอ้โห แม่งไม่ขี้ดอกที่สองอ่ะขี้ ไม่ขี้แล้ว โอ้ถ้าขี้2ครั้งเลยครับแม่งคือแบบ190,000หนึ่งเป้าแม่งแรงกว่า ulti หลากหลายตัวอีกนะ <laughs> โอ้ น้องที่สุดจริง มากับตาที่3นะครับเจอเป็นทีมลูโดเลยนะ แต่ไม่น่าใช่คนครับ <laughs> น่าเสียดายนะแต่ว่าต้องพูดกันตามตรงนะฮะว่าคิงเนี่ย ได้ตายไปแล้วยังไงล่ะ <laughs> คือได้ นี่เจอ Wedding Reception มันปาดไปหนึ่ง <laughs> ทีมปั๊มรอบจัดๆอะทีมเนี้ย โอ้ถ้าเราเจอบอทนี่คือแบบว่าปาดหนึ่งปืดหนึ่งปืดนี่แทบจะหายหมดทั้งทีมเลยนะเอามาอีกดิ Wedding Reception โอ้ไม่ขึ้นมือเฉยเลยแต่โอเคแหละการที่เหลือก็จะพอไปได้นะครับเดี๋ยวเราดู stat เพิ่มอีกนิดหน่อย เพราะว่ามันใช้ได้ง่ายกว่าตัวของโมโนเนาะที่ว่าเราไม่สามารถดู stat ได้เลยนะครับอันนี้คือแบบโคตรอย่างง่าย ดู stat ต่อก็ยังใช้งานได้เลยฮะ โอเคเราดู stat มาหนึ่งที เราเล็งที่โกเทอร์เลยเนาะ ดู stat จิ้มไปหนึ่งจึกแล้วก็ตีไปหนึ่งปืดนะฮะบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนดู stat มาให้หมด แล้วก็ตีไป เดินมาแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเป้าเดียวหนึ่งดาว180,000 <laughs> คือได้ สองคนนี้ก็เรียกว่าสามีภรรยาบุกตะลุยแดน PVP อย่างแบบ มั่นนะฮะขานี่แบบเดินไปจ้ำจ้ำอุ้ยแล้วปาดขั้น3โคตรแรง และการที่ <laughs> กูเล่นอะไรอ่ะ มา เราควรจะต้องกระชากสร้อยกระชากสร้อยโอ้โหแล้วตัวมันเลือดไม่พอมันตีขั้น3มันจุกมาได้ยังไงวะบันถามจริงเลยนะ โอ้โหแตกยกทีม นี่เขาโชคดีเกินไปวะจั่วการ์ดขั้น3เลยเหรอโคตรอย่างโหดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มี buff บนหัวเนี่ย ulti เฉยๆก็น่าจะมองเท่งอยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นการ์ดทองบนมือเขาอีกหนึ่งอันน่ะโหดจั่วโหดเกินโอเคไปตานี้บันธรรมดาสู้บันนรกไม่ได้ครับ <laughs> มากับตาที่4นะฮะตาตะกี้นี่คือแบบพอบอกมั่นใจเดินตึมๆเข้ามานี่บอกเลยบอทโหดนะฮะบอกว่ากูไม่ง่ายนะเว้ยจั่วขั้น3ปาดแป๊ดหนึ่งตายเลย <laughs> แล้วด้วยความที่ Holy Relic เขามันแบบ เต็ม stack พอดีนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงโอเคผมคิดว่าเราจะค่า3ใบตีไปเลยก็ได้นะ ไม่น่ารอดนะครับ เดินทางเข้างานแต่งแล้วจิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหไม่ติดคีเอาแน่นอนแหละตัวคิงมันติดคียากเนี่ย เคปาดหมู่ไป 350,000เนี่ยแล้วจิ้มเดียวโอ้โหไม่น่าพอนะผมติดคีโอ้โห ติดคีช่วยชีวิตตีอย่างแรงบอกเลยโคตรแรงจริงๆแล้วได้อีกใบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าหมดทีมแน่ๆโอ้โห เคตัวต่อไปที่เราจะตีเนี่ยน่าจะเป็นตัวของริมูรุซะมากกว่านะครับเพราะว่าดูโดก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้แหละ นะ ใช่ เกตัวของริมูรุตีห้ามเด้งเลือดมานะครับแล้วจิ้มไปหนึ่งจึกที่ตัวของสกาดี้ สกาดี้เหรอ ใช่เปล่าวะผมจำชื่อผิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อสกาดี้ดิสกาดี้เกมไหนนะ เอาถูกแล้วนี่ <laughs> ผมเมาอ่ะ ตีไปงั้นตีไปอีกรอบหนึ่งยังไงมันตายอยู่แล้วตั้งแต่ดอกแรกเนี่ยตีไปหนึ่งปืด300,000เนี้ย เปิดขวดแชมเปญมาเลยคือเด้ อีก100,000อีก100,000อีกคนนึงไปโดนใคร นี่อย่างสวยคือได้โอ้โห มีเนะบอท Slayer แต่บอทก็มา Slayer มีเนะเหมือนกัน โอเคเรารีบไปดีกว่าผมว่ายังไงเราสู้บันอันนี้ไม่น่ามีปัญหานะฮะไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่านะ ตาที่5แล้วนะครับโอ้เจอทีมนี้ได้ว่า เป็นทีมยอดนิยมเลยครับบอกได้ตามตรงเลยนะโอ้ skill อาจจะขึ้นมือได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคแหละใช่ไหม ตีไปแน่นๆเลยครับใส่ตัวของริมูรุก่อนเลย โอ้ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้บอทแน่นอนเลือดเหลือแค่นี้นะ <laughs> แล้วเปิดแชมเปญไปหนึ่งทีแล้วฟื้นเขาให้แสนเป็ดแสนเป็ด โหแล้วมีแต่จิ้มจึกจิ้มจึกตรงนั้นเลยอ่ะแล้ว skill สกาดี้ทำไมมันขึ้นเยอะตลอดเลยคือกลัวไม่มีบทอ่ะ แต่คือตัวเขาเก่งนะครับแต่ ขึ้นน้อยๆก็ได้การ์ดอ่ะจริงๆนะ คือ <laughs> ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เคเขา ใช้เคซี่รัชมาเนี่ย ตีมาใส่สกาดี้ 88,000 อยู่เหมือนกัน และตีหมู่มาสำหรับตัวของมากะลอง โอเค ulti ยังไม่มานะครับเพราะนั้นเนี่ยเราพยายามทยอยใช้การ์ดทิ้งออกให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะ เราเอา debuff แล้วตีธรรมดาไปนะครับ เพื่อได้ตัว passive ของสกาดี้นะโอเคเราก็ชากสร้อยไปหนึ่งทีนะฮะ 42,000 รอบที่2ต้องแรงกว่าเดิม52,000 และแน่นอนครับปามีดจิ้มหนึ่งจึกแล้ว โอเค โอ้ยังไม่ขึ้นนี่โกเฮ้ยผมต้องการตีไม่ตายผมตีไม่ตายใช้การนั้นตีไม่ตาย ที่ฝ่ายแล้วเราไม่มีตีบูด้วย เราควรจะต้องดู stat ออกมาให้หมดก่อนเลยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีถูกไหม ครบทุกอนู โอเค ผมคิดว่าตัวเราอะตีเข้าอยู่แล้วนะฮะ เราพยายามจะตีให้น้อยที่สุดแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่อยากสลับกันอีกใบอ่ะกลัวเสียแบบ เสียการเล่นนะครับไม่เอาเอาตีไปสักรอบหนึ่งแล้วกันไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะ โอ้โห passive เด้ง3อันเลยครับสำหรับตัวของดีแอนเราตีโดนไป3ครั้งถูกไหม เรามี ulti อยู่แต่ผม <laughs> เซตโจมตี damage คีมันจะทน ulti ได้ไหมวะ <laughs> ใส่คลื่นถล่มมาดังโต้มโอ้ยยังได้อยู่ ulti ไปโดนใครมากระลองเลือกใครเอาเลือกสกาดี้ฮะ โอ้โชคดีไปครับเปิดประตูบังใครมาบังใครไม่รู้สกาดี้ลงไปโอ้โหแรงเหมือนกันนะ250,000เลยฮะ โอเคจั่วการ์ดมาได้ดีมากนะครับสำหรับตัวของ ไม่ดีแล้วครับมาขัดชีวิตกูจังเลยเนี่ย โอเคเราดู stat ไปแล้วเนาะว่านั้น ulti เราก็น่าจะแรงนะครับ ตามทฤษฎีอะนะ <laughs> มา ulti มา ulti กลับนี่ฮะไม่โกง ดาบคลื่นมังกรเพลิง เด้งเลือดไม่เด้งนี่ตีหนึ่งทีก็ Curse Strike ชื่อเขาให้ มาปาดผมไปหนึ่งคึกเนี้ยเดินเข้างานแต่งแล้วจิ้ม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 300,000 โอ้และเพิ่งจั่วได้นะสำหรับการเปิดแชมเปญ Wedding Reception เนี่ย
やはりこの器は
แต่ก็เดี๋ยวจะปาดให้ดูนะครับว่ามันแรงได้สักแค่ไหนอะนะ เราสีแดงใช่ไหมสีแดงเนี่ยชนะสีฟ้าอ้าวเห็นอย่างนี้ก็ตีเห็นอย่างนี้ก็ตี มา Wedding Reception ปาดไปโอ้ไม่ติดขี้ครับโอ้ขนาดโดนลดแล้วนะ จิ้ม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 โอ้แข็งเกิน <laughs> จิ้ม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 โอ้ โดนลดยังไงให้ตีไม่ติดขี้ได้ ulti มาได้ ulti มาแต่ ulti ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีอะ <laughs> ulti มันก็ไม่ได้แรงแล้วเป็น ulti หมู่ด้วยปะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมันเด้งเลือดนะฮะ มันหมู่หรือเดี่ยวนะเดี๋ยว one enemy นี่เอาจัดดีเฮ้ยเดี๋ยวเอาให้มันแน่นๆหน่อยดู stat ตีนี่เอาแน่นๆเลย ไล่ลำมาจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ultimate หอกพิฆาต130,000ก็โอเคแหละ ulti หนึ่งมันก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปเนี่ยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะ แถมโว้และโอ้โหโคตรอย่างเข้า สกาดี้คู่เขียว <laughs> ผมบอกเลยนะ ลงไปนอนแน่นอน ปาดหมู่ไป แล้วตีอย่างนี้ combo สุดแรงเผื่อเขามีอาหารหลบนะตีไปปึ้งแสน มาแล้ว Wedding Reception ปาดไป โอ้โหจะหมดทีม 460,000เนี่ยก่อนจะแบบเมื่อกี้ Curse Strike อีกรอบหนึ่งแล้วเก็บเคียวไว้ทำ damage โอ้โห ผมต้องการทีมอย่างนี้ โอ้ แล้วมีท่าเปิดแชมเปญเพิ่มเนี่ยสำหรับ Wedding Reception ในตาหน้าเนี่ย ผมกลัวว่าผมจะปาดไปโดนเคียวตายจังเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสีแดงเนี่ยชนะสีเขียวอยู่แล้วถูกไหมสีแดงชนะทุกอย่างเนี่ย โอเค หมัดเมามาหนึ่งจึกนะครับสำหรับตัวเคียว โอเค เราไม่ต้องฆ่าเคียวนะครับ เก็บไว้อย่างนั้นนะครับ เนาะ แล้วเราก็ตีไปทางนี้แทนนะครับ แน่นอนครับ Wedding Reception ตีมันหนึ่งปึ๊ดเคียวไม่ตายดีมาก สวย แล้วเราก็ตีไปตรงๆนะครับ ใส่ตัวของเซอร์ดิสจึ๊ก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 ติดขี้เอาอะ ไง มีบัญญัติเหรอมีบัญญัติเหรอ โดดติดขี้มากขึ้นกว่าเดิมอีก <laughs> โอ้ ไฟบนหัวมันเยอะจังเลยนะ นี่เดี๋ยวดูนะ เราโดนไฟขนาดเนี้ย เราก็ไม่น่าจะโดนลดเยอะนะครับ เพราะว่าตัวของน้องบุญเติมนั้น โจมตีเยอะมากๆ โอ้มา ตายแน่นอนนะ ผมมั่นใจนะ ตีไป เปิดทางมาแล้วเข้างานอย่างสง่างามไป30,000เอ้ย360,000นะครับโอ้โหแม่งแรงแรงเหลือเกิน โอ้โหจบจริงแล้วจบจริงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม